คลิปนี้ถ่ายทำเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคมในงาน Booster Trial ที่ Paradise Park ครับ มา Stand Up Vanguard โดยแมตช์นี้เป็นรอบ top สิบสอง ระหว่างคุณฟิลที่เล่นบาฟซาก้าและคุณเอิร์ธที่เล่น Artisaria ครับ โดยคุณเอิร์ธเป็นฝ่ายเริ่มก่อนครับ เลือกทิ้งเมกาโลมาเนียเลยครับ และ ride เป็นเอสเทอิล่าครับแล้วว่า skill ของเอสเทอิล่าครับ โชว์ Artisaria ใน ride deck ครับ และก็หยิบออเดอร์คีตยุทธหนึ่งใบขึ้นมือได้นั่นเองครับ โดยคุณเอิร์ธเลือกหยิบเป็นเชาอินชาโดครับ จากนั้นสับกองฉับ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 ครับ อ่าคุณฟิวก็ตัดด้วยครับฉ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 ับแล้วก็จบ turn ครับ ตัดมาที่ฝั่งคุณฟิลครับ Stand and Draw ครับ แล้วก็ชาร์จสาม Energy ครับ เริ่มหลังครับทำการทิ้งทิกมูนครับ และก็ ride เป็นนโมกะอนูครับ ทำการโชว์บัฟซาก้าครับ แล้วก็เลือกหยิบอาวุธดียวาและพุทธนาถอย่างละใบขึ้นมือนั่นเองครับ เพราะว่าเริ่มหลังหยิบได้สองใบเลยนั่นเองนะครับ อ่ะ ฟาโรครับจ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 ับอ่ะโอเคครับ คุณเอิร์ธตัดไพ่นะครับ แล้วก็ skill ของตัวเริ่มครับ จากการหนึ่งใบครับ แล้วก็ แปดพัน ตีเพียวๆนะครับ over เข้าครับ เช็คครับ เป็น front ครับ ผ่านเลยครับถึงคุณเอิร์ธครับ Stand and Draw ชาร์จสาม Energy ครับ ทำการทิ้งชาวอินชาโดครับจาก drop แล้วก็ ride เป็นไรเฟลครับ skill ของไรเฟลครับ โชว์ Artisaria ใน ride deck ครับ และเลือกหยิบเป็นชาวอินชาโดอีกหนึ่งใบขึ้นมือครับ จากนั้นสับกองครับ คุณเอิร์ธกำลังคิดอยู่ครับ ขอเป็นตัวเกรดหนึ่งครับ แล้วก็หนึ่งหมื่นตีเพียวๆเลยครับ คุณฟิล no guard ครับ แล้วก็เช็คเป็น critical trigger ครับคีแล้วก็พลังข้างครับสอง damage ครับ บอร์ดครับคีครับหมื่นแปดครับ ขอห้าบาทครับ แน่นอนว่าปาคีให้ไปเลยครับ ให้เบงค์ใหญ่ครับหรือคุณฟิลครับ stand and draw ชาร์จสาม energy ครับ คุณฟิลเลือกทิ้งเป็นพุทธนาถครับ แล้วก็ทำการ ride เป็นฮาริพาตาบาราดครับ ขออภาราครับ เปิด top ห้าโมอาวุธหนึ่งใบ หรือเดรสวูดหนึ่งใบได้ครับ เลือกโมเป็นเวลลอดครับ จากนั้นสับกองครับ ฉับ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  ขออภารามาอีกหนึ่งตัวครับ เปิด top ห้า แล้วก็โมอาวุธหรือเดรสวูดหนึ่งใบ แต่ดูเหมือนจะไม่เจอครับรอบนี้ แล้วก็สับกองครับฉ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 ับนะครับ แน่นอนว่านี่ก็คือถาม skill นั่นเองนะครับ ไม่มีอะไรมากมายครับ เพราะตัวเกณฑ์หนึ่งข้างๆไลเฟลก็คือจะเป็นเทคแบบยุยกะจูเนียร์นั่นเองนะครับ แต่ต้องรอ van เป็นอาร์ทิสเรียก่อนนะ แล้วก็หนึ่งหมื่นตี van ครับ no guard ครับเช็คเป็นค่าครับ ได้ไปเช็คเป็น heal ครับ โอ้โห ยืนสองหมื่นครับหมื่นตีข้างนะครับ และผ่านเลยครับเจอคุณเอิร์ธครับ stand draw charge สาม energy ครับทำการทิ้ง critical trigger ครับ แล้วก็ ride ไปเลยครับ เป็น Polyphonic Overdrive Artisaria ครับ จี้เป็นหกครับ จากนั้นกด skill ครับ จ่ายสอง Energy ครับ เอาออเดอร์คิตยุทธจากมือหรือ drop ไปแปะครับ เลือกแปะเป็นชาวอินชาโดครับ ถ้าแปะจากมือได้จั่วหนึ่งครับ แล้วก็ skill ของชาวอินชาโดครับ จั่วการ์ดอีกหนึ่งใบครับ แล้วก็ call Shadow Army Token ได้หนึ่งตัวครับต้องว่าจั่วสองไปเลยนั่นเองนะครับ call Cycle เพอร์ชิลครับ soul blast ครับ หยิบเพอร์ชิลขึ้นมือครับ แล้ว call ยุยกะจูเนียร์ลงมาครับ แล้วก็อาทิสเรียตีครับ skill ครับ ซี บี หนึ่งครับต่อออเดอร์คิตยุทธหนึ่งใบ call Shadow Army Token หนึ่งใบ ลงช่อง rear guard ครับ จะเป็น สิบสาม ครับ ส่วนอีกข้างก็ โอ้โห สิบแปด ครับ แล้วก็ข้างโทเค็นนี่ก็ สามหมื่น นั่นเองนะครับแล้วคุณฟิลคิดหนักเลยครับ คุณฟิลเลือกปาเป็น front ครับสอง drive เข้านั่นเองนะครับทางการ twin drive เป็น front ครับแถวหน้ามือครับ โอ้โห เกือบแล้วครับ เกือบแล้วเกือบแล้ว แล้วก็ข้างไซเคิลเพอร์ชิลตีครับแน่นอนว่า skill ของตัว boost นะครับ ถ้าไปเป็นอาร์ทิสเดีย แล้วเมื่อ boost ครับปัดอีก ห้าพันด้วยครับ จะเป็น สามสิบสาม ครับแน่นอนว่าคุณฟิล no guard ครับ แล้วก็ skill ของตัว boost ครับเข้า soul และดีด rear guard หนึ่งใบขึ้นมือและ สามหมื่นปาให้ over เลยครับเรื่องของคุณฟิลกับ stand and draw charge สาม Energy ครับเป็น เก้า หน่วยครับแน่นอนว่าคุณฟิลดูเลยครับว่าจะเล่นยังไงดีครับ turn นี้คุณฟิลทิ้งเป็นดียวาครับ และ ride เป็นมิโกะเพิงผนึกผู้ไกลเกลี่ยบาฟซาก้าอักเซยาครับ skill ฮาริบาตาบารัดครับ ซี บี หนึ่ง ครับ เอาอาวุธชื่อต่างกัน สอง ใบจาก drop zone นะครับ แล้วก็โม่ลง drop และเอาอาวุธ หนึ่ง ใบจาก drop มาติดครับ ดูเหมือนจะเจอแค่ดียาวาครับ ก็เลยเอาดียาวาโม่ไปใบเดียวครับอ่ะเลือกติดเป็นพุทธนาถครับอ่ะชึบไปจวหนึ่ง จะทำอะไรต่อไหมครับ ไล่ออเดอร์กราบเท้าครับจัวหนึ่งครับ ปัด van ห้าพันแล้วครับแล้วก็กันโดนล็อกด้วยนั่นเองนะครับ น่าจะจำได้ครับว่ามีเมกาโลมาเนียอยู่ใน drop หนึ่งใบนั่นเองนะครับก็เลยกันไว้ก่อน จากนั้นคออุกุมชาติครับจ่ายสาม Energy ครับทิ้งอาวุธจากบนมือหนึ่งใบครับและจั่วสองครับเลือกทิ้งเป็นสุริยาครับ ขยับอุกุมชาติขึ้นหน้ามาเลยครับ จะเอาเวฟครับ นั่นแหละว่าก็ถาม skill โล่อยู่เลยครับ แน่นอนครับว่าตอนนี้กำลังนั่งคิดอยู่นั่นเองนะครับและหลังจากคิดไปได้สักพักครับกด skill บราซาก้าสยาครับเอามือหนึ่งใบเข้า soul ครับแล้วก็เอาอาวุธหนึ่งใบจาก drop มาติดนั่นเองนะครับ แล้วว่าเลือกติดเป็นสุริยาครับ เพื่อที่จะยิง Shadow Army Token ข้างหลังครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นครับ skill ของบราซาก้าสยาครับเมื่อติดอาวุธครับชาร์จหนึ่ง Energy ครับและชุบการ์ดเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าจาก drop zone หนึ่งใบลง rear ได้ครับแน่นอนว่าในเคสนี้ครับถ้าเกิดการ์ดใบที่เลือกเป็นเวลลอดก็คือ Superior Overdress ได้ครับแล้วก็ Superior Overdress เป็นเวลลอดกด skill เวลลอดครับ ซี บี หนึ่งครับ อาวุธจาก drop สองใบครับหนึ่งใบเอาไปติดหนึ่งใบเข้า soul ครับก็เลือกติดดีวาสองรอบเลยครับ เพราะว่าตอนนี้แถวหน้าจะปัดไป หนึ่งหมื่น ครับ ไม่รอช้าครับจ่ายเจ็ดจัวครับ เอามือครับเอามือ แล้วก็ตีไปเลยครับ ตอนนี้จะเป็น สองหมื่นห้าพัน สามสิบสาม สี่สิบสาม ครับ เพราะติดดาบไปสองรอบ ส่วนแวนนะครับก็จะออกอยู่ที่ ตีอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน ครับ คลิกเดียวครับ เพราะไม่ได้กดโซบาร์สองนั่นเองนะครับ แล้วว่าข้างอุกุมชาตินะครับ ก็ปาหมื่นกับ front ไปครับ ซึ่งมันเท่านะครับ สี่สิบสาม นะครับ เพราะว่าผมไปย้อนดูเทปมาเมื่อกี้ครับ คุณฟิลลืมบวก ห้าพัน จากอุกุมชาติไปครับ แน่นอนว่า van ตีไปเลยครับ สี่หมื่นแปดพัน คลิกเดียว สาม drive ครับ แน่นอนคุณเอิร์กเลือกที่จะ no guard เลยครับ ถ้าคลิกเดียวครับ ใช่ไหมครับ ดอกแรกเป็น front ครับ ปัดแถวหน้าหมื่นครับ แล้วก็เชนลีครับ แล้วก็อุกุมชาติครับ โดนไปหนึ่ง damage ครับ เช็คเป็น front เสร็จครับ และ skill อุกุมชาติครับ ซี บี หนึ่ง ครับ ลุกขึ้นมาครับ แน่นอนว่าแรงมากครับ เพราะว่ารวมจาก front เมื่อกี้จะออกอยู่ที่ สี่สิบห้า ครับ ส่วนอัพราจะตีอยู่ที่ สี่หมื่น ครับ ถือว่าแรงทั้งคู่เลยนะครับสำหรับเลนการโจมตีสองเลนนี้นะครับ เอาข้าง สี่หมื่น ออกก่อนเลยครับ คุณเอิร์ธ damage check ครับเป็น cri ครับ แล้วก็ข้าง สี่สิบห้า ตีครับ เลือกปาเป็นโอโพลิสครับเป็น สี่สิบสาม ครับ และแน่นอนว่าอย่างที่ผมบอกไปครับ คุณฟิลลืมปัด ห้าพัน อุกุมชาติครับ ก็เลยปาเป็นแบบนี้ไปครับ แล้วก็เข้า turn คุณเอิร์ธครับ stand draw ชาร์จสาม energy ครับ persona ride ครับจั่วการ์ดหนึ่งใบแถวหน้าปัดเพิ่มอีก หมื่น ครับ ทำงาน call ไซเคิลเพอร์ชิลครับ soul blast หนึ่งครับ หยิบเพอร์ชิลขึ้นมือครับ ขอฟันเสร็จครับ call ยูกะจูเนียลงมาครับ แล้วก็จ่ายสอง Energy ครับ เลือกติดเป็นชาวอินชาโดครับ เพราะว่าโดนไล่กลับเท้าไปครับ ล็อกเขาไม่ได้นั่นเองนะครับ แล้ว call token หลัง van ครับ แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ และแน่นอนครับว่ารอบนี้ก็คือมีฮิตยุทธติดสองใบ van บวกหนึ่งคีแล้วนั่นเองครับ คือ van ตีสองคีนะครับ เลนแรกออกก่อนครับ ให้ไซเคิลเพอร์ชิลตีครับ จะออกอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ครับ ใส่ vanguard ครับ แน่นอนว่าคุณฟิลเองก็คิดหนักเลยครับ สองหมื่นห้าพัน นะครับ แน่นอนว่าปา หมื่นห้าพัน ไปครับเมื่อกี้ แล้วก็ฟันเสร็จตีครับ skill ฟันเสร็จครับ ปัด ห้าพัน ครับ แล้วก็ชี้ unit สี่ตัวเมื่อจบ battle ก็คือจะดีดไซเพอร์ชิลขึ้นมือนั่นเองนะครับ ก็จะออกอยู่ที่ สิบสาม ยี่สิบสาม สามสาม สามแปด ครับ เลือกกดเป็นโล่ครับ เป็น สามสิบสาม ครับ สามแปด อีก ห้า บาท อ่ะ เชลลีครับ อ่ะ ดูเหมือนลืมกดหรือเปล่า เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่กดเลยครับ ใช้ skill ของอาร์ติเซเลียครับ พอทับโทเค็นสองตัวเลยครับ เลขโทเค็นสองตัว แล้วก็ต่อออเดอร์คิตยุทธทุกๆสองใบ แถวหน้าปัด ห้าพัน ครับ และอาร์ติเซเลียจะตีอยู่ที่ สี่สิบสาม สอง critical ครับ แน่นอนว่าก็ถามแต่ละเลนเลยครับ เลนหนึ่งจะตีออกอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน ส่วนอีกเลนจะตีอยู่ที่ สามหมื่น ครับ แน่นอนว่าคุณฟิลปา พี จี ไปเลยครับ แล้วก็เช็ค บอร์ดบอร์ดครับ สามหมื่น ครับ แน่นอนว่าคุณฟิลถามการ์ดบนมือเลยครับ เพื่อเตรียมปิดใน turn หน้านะครับ แต่เราว่าใบที่ได้เช็คไปเมื่อกี้ก็โชว์เลยครับ ก็คือ ลูฟูครับ แล้วก็ Artisaria ครับ ก็คือข้างนี้จะเบาที่สุดครับ ในข้างโทเค็นเมื่อกี้ก็คือจะแรงมากครับ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ ก็ปาไปเลยครับ สามสิบสาม ครับ สี่หมื่นห้าพัน ครับ แน่นอนว่าคุณฟิลเลือกปล่อยครับ และเช็คเป็นเวลลอดครับ มาครับ Stand and Draw ชาร์จ สาม Energy ครับ อันนี้เผื่อใครงงนะครับ แต่ก็บอกก่อนแล้วกัน Persona ได้ครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบแถวหน้าปัดหมื่นครับ อ่ะ ขอย้อนกลับที่ทิ้งไว้เมื่อกี้ครับ เผื่อใครงงครับ ทำไมมีเวลลอดสองตัวนะครับ ก็เพราะว่าในคลิปนี้ครับ ถ่ายทำก่อนการใช้ banlist วันที่หนึ่งเมษายนครับ ก็คือเวลลอดยังไม่ limit หนึ่งนั่นเองนะครับ อ่าชาร์จสาม Energy ด้วยกันลืมนะครับ แล้วก็ กด skill ของบราฟซาก้าเซยาครับ เอาทิกมูลเข้า soul ครับ แล้วก็เอาวุธติดหนึ่งใบ แล้วก็เลือกกด skill ของบราฟซาก้านะครับ ชาร์จหนึ่ง Energy นะครับ แล้วก็ชุบเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าหนึ่งใบจาก drop zone ลงมาได้นั่นเองนะครับ เลือกติดเป็นดาบก่อน และการ์ดใบที่เลือกจะชุบนะครับ จะเลือกเป็นใบไหนนะครับ แน่นอนว่าทริกมูลนะครับ ชุบมาเอา counter charge อยู่แล้วครับ แล้วก็อีกหนึ่งใบครับ ชุบแค่ทริกมูลใบเดียวครับ ดูเหมือนจะไม่มีซินดี้นะครับ อ่ะไงดับหนึ่งก่อนนั่นเองนะครับ แล้วก็ call เป็นในส่วนของอูกุมชาติครับ ดูเหมือนจะไม่กดเทคนะครับ กด skill ของบราฟซาก้าอักเซยาครับ soul blast สองครับ อ่ะ retire token ข้างหน้าทั้งหมดครับ แล้วก็ van บวกหนึ่ง cri ครับ แล้วก็ข้างอุกุมชาติตีก่อนเลยครับ เนื่องจากติดดาบไปแค่รอบเดียวนะครับ ทำให้จะออกอยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน นั่นเองนะครับ อันนี้รวมปัดหมื่นจากเวลลอดแล้วนั่นเองนะครับ แล้วว่าเลือกปาเพอร์ชิลก่อนเลยครับ เป็นยี่สิบสามครับ ยี่สิบสาม สามแปดครับ แต่ยังไม่พอครับ สามแปด สี่แปดครับ ลูฟูครับ อุกุมชาติอีกข้างตีครับ อุกุมชาติอีกข้างจะตีอยู่ที่ สามสิบห้าครับ ปากาเป็น สี่สิบสาม ครับ บัฟสกาอักษยาโจมตีครับ แรงมากครับ เลือกปาไป พี จี เลยครับ ทิปเปิลไดครับ ฮิวครับ ฟื้นฟูหนึ่ง damage ครับ พลังให้อุกุมชาติข้างเบาครับ Second check Third check ครับ เป็นอุกุมชาติกับเดวัสตาครับ แน่นอนว่าตอนนี้ขอคิดสักครู่นะครับ ว่าจะลุกมากี่เลนนะครับ แล้วก็ถาม trigger ทั้งหมดเลยครับว่าออกไปกี่ใบ แล้วก็เขาโชว์เลยครับว่าฝั่งคุณเอิร์ธนะครับมีเมกโรมาเนียเหลืออยู่ใน drop หนึ่งใบนั่นเองครับ ก็คือเตรียมล็อกแน่ๆครับ แน่นอนว่าจ่ายสอง ซี บี เลยครับ ลุกสองข้างครับ เอาข้างที่เบาตีก่อนครับ แล้วก็ข้างที่เบากว่าตีครับ เป็นคลีครับ แล้วก็จบ turn ครับ Stand and Draw ชาร์จสาม Energy ครับ Persona Ride จั่วการ์ดหนึ่งใบแถวหน้าปัดหมื่นครับ จากนั้นไม่รอช้ากด skill Artisaria ครับ จ่ายสอง Energy ครับ แล้วก็แปะเมกาโรมาเนียจากบนมือครับ ล็อกอุกุมชาติข้างเบลลอดและจั่วหนึ่งครับ เพราะว่าแปะจากมือนั่นเองนะครับ แน่นอนว่าขยับโทเค็นครับ แล้วก็ call over trigger ลงมาเลยครับ เพราะไม่มี turn หน้าแล้วครับ โทเค็นตีไปก่อนครับ ยี่สิบห้า vanguard ครับ ส่วนอีกข้างนะครับก็โอ้โห เป็น สิบสาม สิบแปด ยี่สิบแปด ครับ อีกข้างแค่ ยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็ดีด โอ ที ขึ้นมือมากาดได้ด้วยครับ อ๋อ นี่สินะ ก็คือเหตุผลที่เขา keep ยุยกะจูเนียไว้เมื่อ turn ที่แล้วนะครับ แน่นอนว่าคุณฟิลถามนะครับ trigger ออกไปได้กี่ใบครับ แน่นอนว่า โอ้โห คีสองคิวสามฟอนต์หนึ่งครับ คีสี่แล้วครับ โอเค โอ้ฮิวออกหมดแล้วครับ โอ้โห สวยแล้วครับ ก็เท่ากับว่าตอนนี้ คุณเอิร์ธต้องทำยังไงก็ได้ต้องการบาซาก้าที่ตีโคตรแรงให้ได้นั่นเองครับถึงแม้จะโดนล็อกผนึกไปแล้วหนึ่ง wave หรือสอง wave ก็ตามครับเพราะว่าล็อกอุปชาติก็คือเสียไปสอง wave นั่นเองนะครับ ก็แปลว่าตอนนี้บาซาก้าจะทำได้สูงสุดแค่สาม wave เท่านั้นนั่นเองครับ แล้วเราว่าคุณฟิลหลังจากคิดมาได้สักพักครับ กระจายการ์ดการ์ดเรียบร้อยแล้วครับเลนข้างยี่สิบห้าคุณฟิลจะการ์ดอย่างไร ตอนนี้คือคิดนะครับเพราะว่ามือคุณฟิลก็น้อยด้วย แล้วถ้าเกิด Artisaria ปล่อยไปเนี่ยมันสองคินั่นเองครับยังไงข้าง Artisaria ก็ต้องอากาศอยู่แล้วนั่นเองนะครับ โอเคครับปาหมื่นห้าครับอีกข้างยี่สิบแปดครับ take หนึ่ง dam ครับเช็คก็เป็นคีย์ครับ van ยืนยี่สิบสามครับแล้วก็ยูกาจูเนียดีด over ครับ แล้วก็ Artisaria ตีครับ skill ครับ call token มาสามตัวครับ แถวหน้าปัดไปแค่ ห้าพัน นั่นเองนะครับเพราะว่าแถวหน้ามันจะปัดตามออเดอร์คิตยุทธทุกๆสองใบ ห้าพัน นั่นเองนะครับแล้วว่า van จะตีอยู่ที่ ยี่สิบแปด สี่สิบสาม สองคีย์เท่าเดิมครับแน่นอนว่า คุณฟิลก็กดโล่ก่อนเลยครับตอนนี้เป็นสี่สิบสามครับ ส่วนโทเค็นข้างที่เหลือก็ตีเท่าเลยครับ สามหมื่น กับ สี่หมื่นห้าพัน นั่นเองนะครับ แล้วก็ปาหมื่นห้า สองลูกเข้าครับ First check บอร์ด Second check front ครับแถวหน้าปัดหมื่นครับ แล้วก็ตีไปนะครับ สี่หมื่น นะครับ แน่นอนว่าคุณฟิลก็ทำการนับ trigger เลยครับ หลังจากที่คิดอยู่นานนะครับ ก็ถามจำนวนมือก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคิดว่าถ้าคุณฟิลรอดไป turn หน้านี่ก็คือเตรียมปิดแล้วนั่นเองนะครับ ในเราว่ากาดเสร็จเป็น สี่สิบสาม ครับ และข้างโทเค็นแดงนะครับ ปล่อยเลยครับ แล้วก็จบ turn ครับ turn คุณฟิลครับ stand and draw ชาร์จสาม energy ครับ เป็น เจ็ด หน่วยครับ แน่นอนว่าตอนนี้คุณฟิลกำลังคิดอยู่ครับว่าจะเล่นยังไงดีนะครับ แล้วคุณฟิลก็เช็ค drop เช็ค damage zone นะครับ แน่นอนว่าด้วยมือสามใบจะเล่นยังไงนะครับ อ่ะ ขอเดวัชตาเลยครับ โซบันหนึ่งเปิด top เจ็ดครับ เจอเวลลอดครับ เอาขึ้นมือเลยครับ แล้วก็สับกองครับ กด skill ของบัฟสกาอักเซยาครับ เอาเชนหลีเข้า soul ครับ ชาร์จหนึ่ง Energy ครับ แน่นอนว่าก็ต้องชุบเป็นทริกมูนอยู่แล้วครับ standby ไปแล้ว แล้วก็อาวุธก็เลือกติดเป็นดาบครับ ปัดแถวหน้า ห้าพัน ครับ อ๋อดูเหมือนจะเปลี่ยนใจนะครับ อ่ะ กลับมาเป็นดาบเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ retire ครับ พอเป็นอุกุมชาติแล้วก็ overdress เป็นเวลลอดครับ ติดดาบรอบที่สองนะครับ มีโล่นะครับ หยิบโล่ก่อน แล้วก็หยิบดาบที่ standby ไว้ครับ ติดดาบ แล้วก็โล่เข้า soul ครับ แล้ว soul blast สองสาดหน้าครับ van บวกหนึ่งคลิกครับ แล้วก็ตีไปเลยครับแน่นอนคุณเอิร์ธเลือกปล่อยครับชัยชนะตัวเป็นของคุณฟิลครับ